สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาชวนปลูกต้นแว่นแก้วนะคะ ปลูกต้นแว่นแก้วในน้ำนะคะ เอาไปประดับตกแต่งจัดมุมอของสวนสวยๆเลยนะคะเพื่อนเริ่มต้นเลยค่ะ วันนี้เราได้วัสดุนะคะมาเป็นแบบนี้นะคะ เป็นถ้วยทรงกลมแบบนี้นะคะ ก็จะเติมหินสีลงไปก่อนเลยค่ะ นี่นะคะ แล้วก็เติมน้ำกันเพื่อน เติมน้ำลงไปเลย จากนั้นนะคะก็จะเป็นต้นแว่นแก้วแบบนี้นะคะ ใบเขาจะมีลักษณะใหญ่ๆแบบนี้นะคะ กลมๆค่ะ กลมใบสวยๆค่ะ นะคะ มีลักษณะกลมๆนะคะ คล้ายกับแว่นนะคะ ก็เลยเรียกว่าเป็นที่มาของต้นแว่นแก้วนะคะ นี่ค่ะ จัดเรียงให้สวยงามเลยค่ะ ใช้กรรไกรนะคะ จัดไปเลยค่ะ นี่ค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนนะคะเพื่อน ต้นแว่นแก้วจะสวยมากเลยนะคะ นะคะ เกิดได้งามมากเลยค่ะเพื่อน สรรพคุณคล้ายๆกับใบบัวบกค่ะ นะคะ ท่านเพื่อน เอ่อ เดี๋ยวจะปลูกนะคะ ก็ไปหามาปลูกได้เลยนะนะคะ ต้นแว่นแก้วนะคะ นี่ค่ะ สวยๆค่ะ เข้าสู่ฤดูฝนแล้วนะคะ ต้นไม้ดอกไม้ก็จะงามไวมากเลยค่ะ เพราะเขามีความชุ่มชื่นนะคะเพื่อน ใส่ไปเลยนะคะ วัสดุอุปกรณ์ใส่ได้ทุกอย่างค่ะ อาจจะเป็นแก้วกาแฟเก่าๆ หรือว่าอะไรที่เรามีอยู่ที่บ้านนะคะ ก็นำมาทำได้เลยนะคะ ใบของเขาใบใหญ่มากเลยนะ นะคะ เขาชอบความ น้ำนะคะ มีน้ำให้นะคะ ก็เจริญเติบโตได้ดีนะคะ นี่ค่ะ ก็ใส่ไปเลยค่ะ ประดับตกแต่งโต๊ะทำงานที่บ้านก็ได้นะคะ สวยงามค่ะ ใบใหญ่ด้วยนะคะ นี่ค่ะ ใส่เข้าไปได้เลยนะคะ ใบสวยมากเลยนะ ปลูกได้ทั้งในดินและก็ในน้ำนะคะเพื่อนๆ ใบเล็กใบใหญ่สลับกันไปค่ะนะคะ นี่ค่ะ หน้าฝนแบบนี้นะคะ เหมาะที่จะทำการปลูกมากเลยนะคะ นี่ค่ะนำมาฝากเพื่อนๆทุกคนในวันนี้นะคะ นี่ค่ะ ปลูกง่ายมากเลยนะคะสรรพคุณมากมายเลยค่ะ เสียบลงไปได้เลยนะคะ ทรงนี้สวยดีนะคะเพื่อนๆนี่นะคะ สวยดีค่ะ เสียบเข้าไปให้เต็มเลยค่ะ สวยจังเลยนะคะ นี่ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามได้รับชมแม่ลูกสตอรี่นะคะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ